1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ไม่อยู่กับพี่นะครับช่องเดชา DC วันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิป แข่งกันออกตัวนะครับกับพี่ไทยนะครับ ดูนะครับพี่ไทย แข่งกันออกตัวว่าใครจะออกตัวได้แรงกว่ากันเดี๋ยวไปรอดูกันเลยไป
ครับวันนี้ผมจะมาออกตัวแข่งกับไอ้พุทธนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อไทยครับตัวขับสระแก้วของสระแก้วดีเซล
โอเคโอเคหลบรถก่อนหลบรถก่อนหลบรถก่อน
เจ้าบริษัทแล้วเหรอ
โอเคมาตอนนี้เดี๋ยวนี่ผมจะเอารถคันนี้ออกนะครับเป็นรถของคนนี้เลยนะครับที่รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ
ลมน่าจะแรงอยู่นะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองออกตัวกันเลยนะครับว่าใครจะออกดีกว่ากันให้ทุกคนโหวตนะครับ มา
ได้เซ่
ใจแล้ว อันนี้รอบซ้อมกันนะครับ ข้างหน้าดิ โอเคครับ เป็นไงบ้างพี่ไม่ได้แอคกับเราแบบ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวได้เท่าพี่ไหมนะ เป็นพี่เป็นมือใหม่หัดออกนะครับน้องๆ <laughs> โอเคนี่มาดูกันเลย อันนี้คู่แข่งของพี่นะ ให้ทุกคนโหวตนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้โห เจ้าครับ เจ้าใครออกตัวคนกันก็ รอดูแล้วกันอันนี้เขารอบซ้อมนะ เหนื่อย เป็นไงกระปุกแมวหมา ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ โอเค กติกาของเราวันนี้นะครับเราก็ จะให้คนหนึ่งนะ ไปรอจับเวลาตรงนั้นนะครับตรงต้นไม้ตรงนู้น นู่นหันไป นู้นอ่ะ กล้องอาจจะไม่เห็นหรอก ไปจอจับตรงนั้นนะครับเอาแค่ เป็นเมตรพอไม่ต้องเอาถึงเป็นกิโลหรอก เอาตูด นะ ว่าใครจะได้เวลาเร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย พร้อมไหมครับ
อ๋อผมพร้อมเสมอแหละตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเท่านี้
<laughs> โอเค เราไปเริ่มกันเลย ไป
ฮะ ตอนนี้ก็หลบรถก่อนนะ ดูเด็กเขาทานตรงนั้นสิอู้น่าสงสารจังเลยอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ พร้อม
งั้นมึงถ่ายแล้วมึงยืนที่เดิมนะ
ครับพี่ครับ รถมา รถมา พร้อมยัง ตกผา รถมาอีกแล้ว กูออกขาตั้ง
ไอ้ยา
ไม่เป็นไรครับ บอกแล้วขาตั้ง ตัวแรงกู
เฮียกูจะเอาขาตั้งมันเอาขึ้นมาทันเนี่ย กูว่าเรา ขึ้น
กูถ่ายไม่ทันเลย
เดี๋ยวเราขึ้นก่อนเลย เอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวกระจก ดึง
เป็นไงล่ะ
แค่พี่ดึงครับ
บอกแล้วขาตั้งให้กูช่วยดึงเหรอ
เออขึ้นดึงหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองคนไป
ดึงไม่ไหว
มึงมาจับรถมาเลย
จะยกพอดีเลย
มึงมาจับรถมา
เดี๋ยวกูช่วยยกแล้วกันเท่
โอ้ โอ้ยเฮียลงคาทางครับทุกคน เฮียเอ้ยคันเลยเฮีย
เป็นไงล่ะลืมขาตั้งขึ้นก็อย่างนี้แหละ
กูนอนตรงอันนั้นมั้ง อุ้ยเฮียดูฟังนะ
เนี่ยเขาหัวเราะเลยเนี่ย
ที่นอนก็สบายนะตรงเนี้ย
เฮียถ้าถ่ายช็อตเมื่อกี้ก็ฮาเลยนะ
ไอ้มึงก็หัวเราะเดี๋ยวแบบ
นะ ใช่เหรอ
เออหัวเราะ
เป็นที่อะไรกันเนี่ย
ลงเมื่อกี้ครับทุกคน
รถ
เก็บเกียร์ไม่เข้า
Let's go.
โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
<laughs> นักวิ่งมาราธอน เยส โอเค ก็มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะ ชนะนะครับ คุณรอลุ้นไหมครับคุณรอลุ้นไหม
รอครับ
เฮ้ย ทุกคน อันนี้ขอพี่ไทยก่อนนะ ของพี่ไทยได้6 วิ.46นะครับ แล้วของพี่จะเท่าไหร่วะ แม่งพี่แบบล้มลงข้างทางแล้วแม่ง ล้อแม่งดุ้งแล้วมั้ง <laughs> แม่งวิ่งไม่ออกแล้วครับทุกคน มาดูกันเลย one two three ทันทดาดาโอ้โห6 วิ 53
ชนะครับ
แพ้ได้ไงวะ พี่ แพ้ได้ไงวะ
ชนะ โอ้
ไอ้เหี้ย
แชมป์คนใหม่
ไอ้เหี้ยเจ็บกันไหม โอ้หพี่แพ้ครับทุกคน ดูดิผมแพ้ได้ไงอ่ะ อุ้ย ผมแพ้ได้ไงวะ
อ้าว
ดูสีหน้าของคนชนะครับ
ชนะแล้วเหรอ
ไอ้เย็ด โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้เขาปิดดีกว่า ปิดได้ไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมต่อไป สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แต่ว่าเขากล้องก่อน
Let's go.
จีเพชรแรงกว่า
จ้า
เป็นมากเลยทีเดียว
เฮ้เฮ้ ฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา
จีเพชร 109
เย็นเย็น
เอาเป็นไง
เป่าคุยและพาต้องคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา
ไอ้ยไอ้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 
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายกันละเล็ม
ไอ้ไอ้ไอ้ พี่ได้เยอะ ไอ้ยี่นี่เป็นไรดิ
นั่นถูกร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเบื่อเวลาฝนพรำ
เพราะอะไรสัตว์
ชะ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 